เหรียญนี้เนี่ย เมื่อสมัยก่อน เป็นเหรียญที่ขึ้นชื่อว่า เป็นเหรียญพิเศษก็ว่าได้ มันป้องกันภูตผีปีศาจแม้กระทั่ง
แน่นอน
พวกวิชาอาคมทั้งหลาย คงกระพันชาตรีสิริมงคล โอ้
โอ้
มันไม่ใช่น้ำมันพรายนะ
ดูดีมากมันดูดีมาก โอ้ เอาดม
โอ้ยข้า
ท่านเทพา
ข้าไม่ต้อง
สวัสดีครับผมเลเดินเข้าป่านะครับ วันนี้ผมยังอยู่กับลุงสามแล้วก็ เซอร์ไพรส์มากทุกคนเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะคิดถึงเจ้านนท์มัน นะครับ เรายังอยู่กับเจ้านนท์ด้วยนะครับ เนี่ยเราทั้งสามนะครับจะไปหาท่านเทพารักษ์สักหน่อยนะครับ ไอ้เพื่อน
ว่าไง ว่าไง
ของดีเนี่ย เอ็งเอ็งอยากได้เอ็งเอาไปเลยนะเพื่อน
เอาไปเอาเอาข้าไม่อยากได้เพียงแต่ว่าข้าจะไปซ่อนไว้
อ๋อเอ็งจะไปซ่อนไว้
ใช่
อย่าเก็บเลย
ลุง ลุงสามเป็นไรอะครับเหมือนปวด
ข้าปวดหลังนิดหน่อย
อืมลุงไหวไหมครับลุง
ยังไหวอยู่
ผมก็เกรงใจลุงแล้วเนี่ย
ข้าไหว แต่ข้าแนะนำนะ พวกของพวกนั้นน่ะอย่าเก็บไว้เลยของไอ้เสือเมฆ
อ๋อ
เป็นของดำทั้งนั้น
อืมผมก็ไม่รู้อะทุกคน ก็แล้วแต่เจ้านวลมันนะนะ
ไม่ไหวบอกนะ พอใจ
เจ้านี่มันวิเศษให้มันเก็บไว้ก็ได้
ลุงสามดูดิไม่ไหวก็ถอดใจซะ
สมัยข้าหนุ่มๆข้าก็เป็นแบบนี้แหละ
ไปแล้วสองทีพอแล้ว
ระดับลุงสามนี่ไม่ไหวไม่ใช่แล้วนะลุงนะ
อืม
<laughs>
ขึ้นเยอะแล้ว นี่ข้าก็เจ็บอ่อนๆแอดๆเหมือนกัน
ผมลอง สังเกตดูนะครับ ไอสถานที่ตรงนี้นะครับไอตรงที่ท่านเทพารักษ์อยู่นะครับมันติดห้างห้างนี้เลยทุกคน ผมเองก็เพิ่งมาสังเกตนะครับ
ไอ้พวกเสือสมิงนั้นมันหิวโหยมาจากไหนวะ
อะไรอะลุง
แทบไม่เหลือกระดูกเลย
มันน่าจะลากไปกินที่อื่นป่ะลุง
อืม ข้าไม่เห็นร่างมันแล้ว มันคงหิวมากโหยเสือสมิง
อืม ลากไปกินที่อื่นแล้วมั้งลุง
ว่ายังไงวะ
นึกว่าแอบกลับแล้ว
ข้าไม่กลับหรอก
ใจเย็นๆอย่าเพิ่งถอดใจ
สมัยหนุ่มๆข้าเป็นทหารเก่า เรื่องแค่นี้ สบายมาก
ทหารเคนอยู่อะลุง
แผนกอะไรลุงแผนกทำกับข้าวหรือเปล่า
<laughs>
ไหนที่ข้าไปแล้วยิงกับพวกพม่า ยิงข้าไม่เข้าสักคน
ดินปืนไม่หนาแน่นพอหรือเปล่าลุง
อืมข้าอยู่ยงคงกระพันนี่ล่ะ
ผมเชื่อลุงครับ
แต่มีรอยยิงเลยเองจะดูหรือเปล่า
ไม่ไม่เป็นไรครับลุงผมเชื่อลุงอยู่แล้ว ลุงผมทั้งคน เฮ้ยนนท์
ว่าไง
เอ็งไปทำความรู้จักกับพวกเขาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเพื่อน
รู้จักมาได้สักพักแล้ว
รู้จักมาได้สักพักแล้ว
ใช่แล้ว
อ๋อเดินล้อหน่อยเดินล้อหน่อยดิ
อืม เองจะรีบไปไหน
เออ
ข้ารู้ว่าเองยังหนุ่มอยู่
หาข้าวกิน
เดินรอลุงเขาหน่อย
รอคนแก่ยังข้าหน่อยสิ
ผมบอกแล้วงานนี้เนี่ยผู้สูงอายุควรขอบใจ
ข้าแก่แต่ข้ายังเก๋าอยู่
สดบทเก่าอ่ะ
ท่านสามอ่ะ ท่านสามอ่ะนะ ท่านสามอ่ะคนรุ่นเก่า ส่วนผมเนี่ยคนรุ่นใหม่
อืมแล้วพ่อเองไปไหนเลือ
วันนี้นะเขาไม่มา
โอ้ยข้าคิดถึงจริงๆเลย ไม่เจอหน้ากันนาน
ก็เดี๋ยวผมจะไปตามให้
เขาอยู่ไหมอ่ะเพื่อน
โอ้ย เทพารักษ์ มาหาท่านแล้ว
หรือว่าเขาจะอยู่ตรงน้ำตกหรือเปล่า วันนั้นเพื่อนวัดมาแล้วเจอตรงน้ำตกอ่ะ เฮ้ยไม่มีใครอยู่นะ โอ้ มาที่นี่ทีไรชื่นใจทุกทีเลยนะครับ
เทพารักษ์
ลุงครับไปล้างหน้าไหมครับผม อากาศร้อนๆอย่างนี้ไปล้างหน้ากันไหมลุง เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวไปล้างหน้าก่อนนะครับ อากาศร้อนนะครับ อึ๊บ ฮึบ ลูกอะไรไม่รู้นะทุกคนนี่ ใครพอรู้มั่งครับ แข็งปักเลยนะครับ ไม่ทราบชื่อเหมือนกันนะครับ ว่าไงนนท์
ท่านสามเรียกเอง
แป๊บแป๊บนะแป๊บนะ นี่มาล้างหน้า ลื่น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  เดี๋ยวทุกคนลื่นจัดเลยนะครับ อุ้ยนนท์ขึ้นไปเลยเหรอ
ใช่ ก็เวลาที่ได้อาบน้ำเป็นสถานที่แห่งนี้ ฉันรู้สึกดีมาก
ข้าขอมีดหน่อยได้ไหมเจ้าแดงเอ็งมีหรือเปล่า
มีครับลุง ทุกคนคุยกับนนท์ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้มีลุงสามเขาก่อน แล้วเขาไม่อยู่เหรอเพื่อนวันนี้
ไม่รู้ว่าไปไหนนะ
ท่านเทพารักษ์
นี่ครับลุง
ไอ้สิ่งนี้เนี่ยมันเรียกว่าอะไร
ออกไปดูป่าอยู่
ข้าเห็นพ่อข้าถือบ่อย ถือจนน่าเบื่อ
มันคือที่บันทึกเพื่อน
บันทึกเหรอ
ใช่ใช่ใช่ มันสามารถบันทึกได้เลย เฮ้ยเอ็งปีนอย่างนี้เหรอ
ใช่
ของจริงอ่ะ มึงมึงทำอะไรอะครับ
อืมข้าทำกระบอกไม้ไผ่ข้าจะใส่น้ำไว้ท่านหน่อย
มันเป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปบนเขานะให้ทุกคนดูบรรยากาศกัน ว่าสวยงามแค่ไหนนะครับ
โอ้ ย ฮ่าฮ่า เทพารักษ์วันนี้ท่านไปพุทธเหลืออยู่ไหน
โอ้ย คุยกับเขาอย่างนี้เลยเหรอเพื่อน
ใช่ ไอ้โผล่หน้าโผล่ตายข้าเห็นเลยนะ นอนมาแล้วเว้ย
นอนดู
เทพา
ดูนอนมีพลังนะช่วงนี้
แน่นอน
คือพูดนี่ มากันแล้วเหรอ
มากันได้แล้วเหรอท่านเทพา
มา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 สวัสดีครับท่าน
เดี๋ยวข้าจะไปกรอกน้ำก่อนนะเจ้าแดง
ลุงสามไม่กรองน้ำเหรอครับ โอเคครับผม เขามาแล้วนะลุง นั่นอะ เขามาแล้วนนท์ โอ้โห
สวัสดี
ร่างดูกำยำมากทุกคน
นี่ท่านมาทำอะไรกัน
ไปไหนมา ท่านเทพา
โอ้ ข้าไม่ได้มีเวลาว่าง มากเหมือนท่านนี่นะ
เหรอ ท่านไปไหนมา ผมถามท่านไง
โอ้ข้าจะไปดูแลป่าของข้าสิ แล้วท่านน่ะไปไหนมา
ผม เพิ่งมาถึงนี่เอง
เขา ผมขออนุญาตเข้าไปด้านในได้ไหมท่านเทพา
อ๋อเชิญเข้ามาเลยท่าน เชิญเข้ามาเชิญเข้ามา
เอ้ยเพื่อน เอ็งลองให้เขาดูพระหน่อยได้ไหมอ่ะ
อ่า
พระพระที่ให้ให้ให้ดูอ่ะ
อ่า ข้ามีอะไรบางอย่างให้ท่านดู
อ้าว
ท่านดูนี่ นี่เป็นของที่เพื่อนข้าได้มา จากไอ้คนที่ชื่อเมฆ
อะไรนะ โอ้
เอา
ไอ้เมฆน่ะเหรอ
เอา
แป๊บหนึ่งฮะทุกคน เดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกคนดูมุมแบบว่าชัดๆกันหน่อยนะครับ
เอา
เพื่อจะได้ดู ผิวพรรณของท่านเทพานะครับ
นี่
เฮ้ย นี่ท่านได้ของพวกนี้มาจากไหนเนี่ย ของพวกนี้เนี่ย มีไม่กี่คนหรอกนะที่จะได้ครอบครอง มันเป็นของศักดิ์สิทธิ์มากๆท่านไปได้มาแต่ไหนหรือ
เห็นเพื่อนข้าว่า
ลุงสามครับ
เพื่อนข้าเอามาจากไอ้เมฆซึ่งลูกชายของไอ้เมฆเนี่ย
เจ้าแดงกินน้ำเปล่า
ให้เพื่อนผม
อะไรนะลุง เอาเลยครับผม
โอ
ผมไป้ดื่มมาแล้วครับ
เยี่ยมมากๆเล
ลุงสาม
ย
ผมขอ กินน้ำด้วยได้ไหมครับ
ของแบบนี้ข้ามีเยอะแล้ว
ท่านรู้ไหม ว่าของพวกนี้เนี่ย สามารถปกปักรักษาชีวิตพวกท่านได้เลยนะ
เอาเหรอ
ใช่แล้วท่านจงเก็บมันไว้เถิด
ผมไม่เสร็จ ผมจะเอาไปซ่อนไว้ ถ้าใครรู้ว่าเรามีเหรียญนี้ เดี๋ยวจะแย่งชิงดีชิงเด่นกัน
มันเป็นแหวนที่เอ้ยเหรียญที่ไม่ธรรมดาเลยนะ
อ๋อถ้าได้ถ้าเขารู้ว่าเรามีเหรียญนี่เขาจะแย่งชิงดีชิงเด่นกันเลยเหรอ
ถูกต้อง ก็บอกใคร
เออ เมื่อสมัยก่อนเหรียญตรงนี้เนี่ย ขึ้นชื่อว่าเป็นเหรียญมงคลมากๆจนกระทั่งวันหนึ่ง พวกโจรมันได้รู้ข่าวเข้าเนี่ย มันถึงฆ่าแกล้งกันเพื่อแย่งหาเหรียญนี้เลยนะ ท่านรู้ไหม
ใครได้ข่าวอะไรนะท่านลองเล่าใหม่สิ
กายกำยำดี
โอ้แน่นอน
เอาฮอกกูไปสักเม็ดไหม เสียงท่านมันช่างไพเราะเหลือเกิน
เออ ท่านเนี่ยเป็นใครกัน เหรียญเนี่ย เมื่อสมัยก่อน เป็นเหรียญที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเหรียญพิเศษก็ว่าได้มันป้องกันภูตผีปีศาจแม้กระทั่งพวกวิชาอาคมทั้งหลายคงกระพันชาตรีสิริมงคล
แน่นอน แต่
โอ้ผู้ใดที่ได้ครอบครอง ผู้นั้น จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสิ่งชั่วร้ายจะไม่มีมาเยือนเลยล่ะท่านเอ้ย
ถูกต้อง
อ่าแต่ถ้าว่า เหรียญนี้เนี่ย มันโดนพวกโจรขโมยไปเมื่อห้าสิบปีที่แล้วไม่ใช่หรือท่าน
ที่ท่านพูด มันก็จริง
อ๋อเองท่านท่านรู้ด้วยเหรอครับว่าเหรียญเนี่ยโดนพวกโจรเอาไปอ่ะ
ใช่แล้ว
พอดีว่าลูกของโจรอ่ะมันเอามาให้พวกผมอะครับผมก็เลย อืมแปลกใจว่าทำไมเขาห่วงเหรียญนี้มากนักหนาอะไรของเขาอ่ะผมก็เลยอยากให้เจ้านนท์มันดูหน่อยแล้วก็เจ้านนท์ก็เลยอยากถามท่านหน่อยอะครับ
อ๋อก็ประมาณนี้เลย
ลุงสามครับฝนจะตกนะเข้าไปนั่งข้างในกันไหมครับ
ไม่ช้าพอเจ้า เอาท่านท่านผู้ทรงศีล
ข้าขออนุญาตเข้าไปนะ
เชิญท่านเข้ามาก่อน
เข้ามาลุง
โอ้ผมคนทั่วไปครับท่าน
เดี๋ยวท่านจะไม่สบายเอานะ
ท่าน
เชิญเข้ามา
ท่านกินลูกอมสักเม็ดไหมท่าน เสียงท่านไพเราะเหลือเกิน
นี่ท่านเป็นอะไรนะ
ท่านรู้จักหรือเปล่าฮอกู
คืออะไรกัน
ท่านเข้ามาคุยข้างในนี้เดี๋ยวมีคนเห็น
อ๋อ
ไปเข้าไปคุยข้างในกันดีกว่าท่าน
ท่าน เชิญท่านผู้ทรงศีลขึ้นมา
ท่านไปก่อนเลยครับเดี๋ยวผมตามไปครับผม
อ๋อ
ก็ไปนั่งคุยกันก่อนนะ ลุงสาม หน่แม่ตู้ เดี๋ยวทุกคนจะวางกล้องตรงไหนดี เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
แม่ตู้ไปว่าอะไรหรือเจ้าแดง
หน้าตา
หน้าตาหล่อใช่ไหม
ที่สุด แม่ตู้ขวะ
รูปรอ บอพระเทพ
ไม่ทันไม่พูดกับข้าเลย
เออ ท่านเนี่ยมีวิชาอาคมแก่กล้า ส่วนท่านก็ เออข้าไม่อยากยุ่งเรื่องของคนอื่น เอาเป็นว่าช่างข้าเถอะ
ลุงสาม ลุงสามมีอะไรดีในกระเป๋าไหม แบกมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว
ของดีข้าก็พอมีอยู่
ไหนเอาของดีมาให้ผมดูหน่อยสิ
เอ็งอยากได้อะไรล่ะ
ผมอยากได้อีเป๋อ
อีเป๋อข้าไม่เล่น ข้าไม่ชอบของพวกนี้
นั่นก็ได้
อ้าวท่านผู้ทรงศีล
เจ้าจงเอาไป
เออ ท่านเออ
น้ำมันพราย
ครับผม โอ้
ข้าพูดเล่นนะมันคืออะไรไม่รู้
อันนี้การแมลงสัตว์กัดต่อย
เออกันแมลงกัดต่อยอะไรนี่แหละ
โอ้
มันไม่ใช่น้ำมันพรายนะ
ดูดีมากมันดูดีมาก โอ้ เอาดม
โอ้ยข้า
ท่านเทพา
ข้าไม่ต้องการ
มันหอมมากโว้ ฮ่าฮ่า
นี่ท่านทำอะไรกับข้านะ
ข้าท้าให้ท่านนี่ไง
โอ้ย
แรงแมลงสาบกัดต่อย
ไม่เป็นไรท่านขอบคุณท่านมาก
นี่ท่านต้องทาตรงขอบตา
โอ้ยไม่เอา
โฮโฮ
นี่พวกท่านคึกคะนองอะไรกันนะ
ไม่ได้คึกคะนอง
อืมอย่าแกล้งท่านเยอะเลย
โอ้
ขอบคุณลุงสามมาก
ดูพวกท่านช่างมีความสุขนะ
ท่านเทพาเนี่ยได้ข่าวว่าหนังเหนียว
โอ้แน่นอน
ผมอยากจะลองจริงๆเลย
เอาลองได้ โอ้ โอ้ยท่านทำอะไร
ทำไมเสียงท่าน
ที่ร้องโอ้นี่ท่านเจ็บใช่ไหม
โอ้ยแน่นอน
โอ้
ใช่แล้วไม้ไผ่นี่ข้าลงอาคมเอาไว้ตอนที่ข้าจะไปตักน้ำ
โอ้ยข้ารู้แล้ว
อย่าบอกนะว่าท่านวางวางยาผม
ข้าไม่รู้ว่าเอ็งจะเอาไปตีคนอื่นไง
ท่านรู้สึกยังไง ท่านรู้สึกยังไงอ่ะเมื่อเห็นเหรียญเนี่ย
โอ้ยข้าตะลึงมากเลยท่านผู้ทรงศีลเอ้ย มันเป็นเหรียญที่สาบสูญมานานนับห้าสิบปีแล้ว ซึ่งคนชั่ว มันได้ตกอยู่ในมือของคนชั่ว
โอ้ท่านรู้หมดเลยเหรอครับ
ส่วนมัน อ่า
เดี๋ยว ไอ้เพื่อนหลบหน่อยนะ
ได้
อ๋อ
เนี่ยชี้ดูกันแล้วกัน ไม่ใช่ดูของอย่าชี้มานั่นแหละ
โอ้โหยไอ้พวกนี้เดี๋ยวก็กระทืบคากระต๊อบหรอก
นี่ท่านพูดอย่างท่านพูดอย่างนี้ได้อย่างไร
เดี๋ยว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  ผมหยอกเล่น
ท่านนนท์
โอ้ยท่านนนท์ดูเปลี่ยนไปนะเนี่ยช่วงเนี้ย
โอ้
ท่านเทพาผมก็ติดตลกเหมือนพ่อข้านั่นแหละ
อันนี้อะไรเลือเจ้าแดงขนมหรือเปล่า
โอ้
อันนี้ทูบครับ <laughs> เอาไว้ไล่พวกยุงมังกรไล่ยุง
อันนึกว่าขนม
เขามันชื่อของมันคือมังกรไล่ยุงอ่ะลุงสามครับ
หืมมังกรมันไล่ยุงเลยด้วยหรือ
ชื่อมันชื่อมันลุง
อ๋อข้าตกใจหมด
โอ้ ยของ เอาไป
อืม
ท่านสามดมดู
อะไรเนี่ย อ้อ ข้ารู้แล้ว
ไหนไหนท่านท่านลองเปิดเหรียญให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
โอ้
ผมไม่เห็นเลยอะ
เดี๋ยวท่านมาดูได้
หอม
นี่ไงไงล่ะ เหรียญที่สาบสูญมานานนับห้าสิบปี
โอ้ท่านเขารู้หมดเลยนะครับทุกคนตะลึงมากนะฮะตอนนี้
ทั้งหมดสามเหรียญนี้ผู้ใดที่ครอบครองได้ครอบครองไปแล้ว
แล้วนนท์ว่าไงอ่ะเองจะกลับบ้านตอนไหนฮะหรือว่าลุงสามกลับตอนไหนครับ
เดี๋ยวข้าก็ไปแล้ว
แล้ว
ไปดูเจ้ากินอีก
แล้วนนท์อ่ะ แล้วนนท์อ่ะ
กลับพรุ่งนี้ วันนี้ขอตะเวนดูแถวนี้ก่อน
อ๋อวันนี้นะข้าก็มีเวลาไม่ค่อยว่างมากนัก
ผิวของเขาดูไผ่ผ่องดีมากเลย
นี่ท่านเล่นอะไรของท่านนะท่านนนท์
ท่านนี่ ข้าเล่นไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้นะ
ท่านกลัวทองบนตัวของท่านเนี่ยจะหลุดเหรอ
อ๋อข้าไม่ได้กลัวอย่างนั้น
ลุงสาม
ข้าหมายถึงเจ้าจะเล่นอะไรนะ
ลุงสามครับ
ไง
เอ้ย
ลุงสามดูอะไรในกระเป๋า
นนท์เองใจเย็นหน่อย
รู้เหมือนกัน
เอเอเขาเป็นแบบผู้ดูแลป่านะนนท์
ใช่แล้วท่านก็ต้องมีกาลเทศะกับข้านะ ถ้าท่านไม่มีแล้วก็ ก็ไม่เป็นไร
ขอโทษครับ
อ๋อไม่เป็นไรข้าอภัยเจ้า
นนท์
ว่าไง
เหมือนฝนจะตกแล้วก็จะมืดแล้วนะ
รู้ไหมไม่ผ่าน
เขาว่าต้องแยกแยกย้ายกันแล้วแหละเพื่อน
ได้ไง
โอ้
ต้องแยกย้ายแล้วแหละ ผมกำลังมาแล้วท่านเทพา
อ๋อพวกท่านจะไปไหน เออ นี่ท่านผู้ทรงศีล ท่านอยู่ข้างนอกท่านไม่โดนฝนเหรอ
โอ้ยผมเป็นคนธรรมดา
โอ้ไม่เป็นไรข้าเป็นห่วงท่านมากนะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมไปละเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าครับผมเดี๋ยวทำธุระกับพวกท่าน
แล้วท่านจะไม่สบายเอานะ
ผู้ศักดิ์สิทธิ์กันก่อนนะครับ